สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องเนาะค่ะ เข้าป่าหาหน่อไม้ก่อนค่ะ หลังจากฝนตกมา พี่น้องเพิ่นก็มาหลายเนาะเด้อเนาะผู้ใดเหมือนแล้วก็มีค่ะเอาก็ออกมาซะเพราะว่าเพิ่นมาแตะเดึกหลายสู่บ่ไหวค่ะเดึกหลายก็สู่บ่ไหวเอาก็มาตามทางนี่แหละพี่น้องเนี่ยสิได้บ่ได้ก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะแต่ว่าก็พอมาลิ้มเอาอยู่ดอกเนี่ยหน่อไม้ก็เลย น่ะ ซุ้มสีเหลือเพิ่นก็สิอยู่สิล่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะ เลิก อืมโอ้ย มากไหลเนาะหาหน่อไม้เฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง สมน้ำมากมันเอ้า โอ้ย อืม เหลือบ่ได้จับ
อืม
นอนหนึ่งงามๆค่ะ
นี่เหรอใกล้กัน
อืม
อืม
สองนอ
นี่พี่น้องเกิดอยู่ครับ
เกิดอยู่นอกๆดีดีค่ะมึงดูพี่น้อง เห็นปะ
อืม
อืมหน่อไม้นะค่ะ อืม หนึ
หนึ่ง่
ง
สองมือครับ
สองมึงกันนะค่ะ อันนอนนะโอ้ยเพิ่นเอาละ
อ่าครับ
ค่ะมื้อนี้มาดงไกลๆนะค่ะเพราะว่าไป ดงที่เขาตั้งใจสิไปหาน้องงามนั่นนะเถอะนะ
แม่น
พี่น้องเพิ่นเข้าแล้วค่ะ
เราก็เลยเจิดออกมาทางใหม่ครับ
จะได้มาทางไหม
หมุนครับ
ติดแมงไป แมงจะเกิดจากอัน ที่ว่าเขาหักไปนะนะ แล้วเรา มันถือแมงงามไปเลยโอ้นอนนั่นที่กลางเลย ไปที่ตรง
ได้แล้วนอนหนึ่ง
นอน หามดิ
อืม
ตามแมงค่ะ
ไปครับนี่พี่น้อง
อืม เอ้า ป่าหรือขนเถอะมึงไง
นกเป็ด
บ่
นี
อืม่ค่ะ
ครับนี่ น้องดิน
อืม
ใส่เถอะ เออน้องใหม่ดี โอ้มือนี่พอดีเลยเนาะ
อืม แต่ว่าที่นี่เป็นก่อขี้คือค่ะ จริงจริงมันงามนะนี่ มันก่อนี่แม่นะ มันก่อขี้พันน้อยหน่อย
อืม
นอนนั่งดินน้อย
ครับ นี่พี่น้อง
อืมหลายอยู่ค่ะก่อนนะพูดอีก อืม
หนึ่ง
หนึ่งสองนี่กลายเป็นจังหวะแล้วล่ะค่ะ
หนึ่งสองสาม
ว่ามันอย่างกับพี่น้อง
โอ้น้องงาม
รอเมืองอยู่ มันเพิ่นได้เกิดก่องามๆเพิ่นก็ ออกนอกงามโอ้เสียดายบ้องนี่ มีตัดกันนะ เสียดายบ้อง พี่น้องถามว่าอยู่ค่ะว่าอ้าวน้องไม่หลายๆคือเอาบ้อง บ้องนะพี่น้องเป็นโตที่สำคัญเลย
ตัวเปียครับเจอไปขายก็ได้เงินดีครับ
ต้องเอาค่ะ เพราะว่าบ้องกับนอนนั่นแหละ นี่แต่ว่าเขาอัน ขนมบ้องเขาก็ได้ ตื้มกัน
อืมสาม
ไปค่ะ น้อมงามเนี่ย อืม นะ หาเงินอีกค่ะเดี๋ยวหาเงินแล้วค่ะ
นี่เห็นหัวหัวแหนงกัน
โอ้ยพี่พี่
มวน มักหลายครับ
น่ะ
เบิ่ง
มันบอกให้ว่าให้อยู่บ้านซื้อๆกะ อยู่บ่ได้ดอกค่ะ เห็นฝนตกมาเนาะ
อืมนี่เห็นแหนงแกะให้หัว
อย่า มองงาม
ฟูครับดีเนาะ
อืม ตอนไปเอาอยู่ข้างนั้นอีกค่ะจะน้อมงาม
อืม ไปพุ่นครับงาม
สวย
อืมหน่องาม
อืม
อืม
สวยอยู่ด้วยค่ะ
ปาดมาตามครับ
เอาน้องนี่กันบึดหนึ่ง
นี่พี่น้อง
งามอยู่ค่ะ
ไปครับนี่งาม
ถึงสิมดเนาะ กำลังงามค่ะ กำลังออก น้องใหม่เพิ่นออกเร็วๆนะพี่น้อง ถืออันอหย่างกันล่ะ ถือน้ำมือเดียวสิแห้งพุ่งเอาพุ่งเอาแล้วเนี่ยจวดจวดเลยเนี่ย เนี่ย ขนาดอันเพิ่นมาหาร่องรอยยังยังไม่ไหม้อยู่นะเธอเนาะ น้องใหม่ยังยาวเลยขนาดนี้ละ นะ อืม เพิ่นอยากเห็ดขมอีกแล้วนะ ผู้ใดกลับไปก็สร้างเห็ดขมแน่สร้างเห็ดขมแน่อยู่หน่อยเถอะเนาะ
<laughs> ไปเห็นฝนตก
ไปขาย มันนี่ไงหงดำฝนมีดว่าเขาเป็นไงบ้างเนี่ย คือบ่จวดจวดจวด ในหงดำเราเป็นคนฝนมีดเด้อค่ะ ยานี่ซะเนาะมันยังอ่อนอยู่
อืม
ไปค่ะ
ไปครับ
ต่อพี่น้อง
นี่มนแล้วพี่น้อง โอ้น้องงามจังเถอะ
สองนอกค่ะน้องงาม
นี่
อืม ค่ะ
โอ้อยู่กลางกับน้องงามอยู่นี่ ไปครับพี่น้องไปครับ ปุ่นเถอะ
ค่ะซีนอค่ะก่อน
อืมน้อย
งามอยู่คันเป็นออก คัน นอตะปุนอตะปุ
อืมน้องคนนี้มา
ค่ะ
ไปครับ นี่พี่น้องอืมน้องงามไปครับ
พี่น้อง
อืม สาม ได้ปะเถอะ ยังงามบ่ อืม ปุ่นครับไปครับอืม
ก่อนนี้ได้งามงามพี่น้องดู จะนอนงามอวบๆค่ะ นี่ บังเสียบ บ้องเนี่ยเขากะ ยามเขาขายเนาะค่ะเขาก็ไปตื้มให้เพิ่นน้ำ พี่น้อง พี่น้องเพิ่นถามอยู่บางคนสะสมก็คือขายเจ็ดขีด อหย่างก็ เจ็ดขีดสามสิบห้าบางคนก็เจ็ดขีดสี่สิบ แม่ค้าก็เป็นเออเออไปค่าบางเทื่อนะ คือสั่งเกินไปละกับว่ากล้าว่ากล้ารายเงินกับเพิ่น กะขายไปตามนั่นค่ะผู้ที่ว่าเพิ่นบ้านนั่นกะ ไล่ไปตาม ผู้ที่เพิ่นเอาซี่เครื่องโลสี่สิบบาทกะ อืม อืม
อืมงาม
งามปุ่นนะ
ไปพี่น้อง
เนี่ยน้ำไม้มือนี่นะปุ่นนะดูพี่น้อง อืม สวนนี่
นี่พี่น้อง
อืม อืม ค่ะ
นี่พี่น้อง
อืมอืมหมดหมดหมด
สองแหนง
หมดหมดหมด
ไป
บ่เห็นหูค่ะ
อืมนอนนี่นอนไง
หู
งามอยู่พุ่น
หาหูกันนะคะ
ให้ฟ้าหักลงมาก่อนอ่าโอ้งาม
ดูค่ะงามงาม
ไปครับ อืมนอนงาม ต้องรุ่นนี้ครับเพราะมันเพิ่งเกิดนั่น
นี่ค่ะ
ไป อืม
อืม เลี้ยงมาแบบนี้เอาค่ะ
ในไม่ก่อนเป็นแล้วในงามนิดนึง
กองามค่ะ
ไป
กอน้อยๆ
นี่ หาเล็มเอาเสียบ นี่ เล็มไปเรื่อยๆพี่น้อง
แต่ละกอแต่ละกอก็เล็มไปเนาะพี่น้อง ดูดิ น้อยๆหนึ่ง อันนี้แหนงของแท้แต่ว่าเพิ่นอ่อนดี ไผอยู่บ่ฮ้อนหลายมื้อนะคะแดดเอาเจาะอ่อนๆเพราะพายุเข้า เนี่ยมึงดูพี่น้อง อดเอาบ่ได้ดอกเนาะอ่อนๆ
น้องงามสิได้สิเนาะเบิดเนาะ
งองามแล้วไปซ่อมก็งาม มันมีเสียนหลายเสมอเนี่ยค่ะ นี่ไปพี่น้องมึงดูค่ะงามนี่ ดูนี่ เขาอย่างนี้
ได้ครับ อืมน้องงามพี่น้อง
งามอยู่กลาง
ไปครับ
กลางพนาพุ่น
หมุนพี่น้อง
ใจเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม เอา มดกัน ลองก็ได้
อืมสองเดี๋ยวหนึ่ง
นอนก็ ที่คุณน่ะให้นอนนะ
มา
อันนี้แหนงหน่อไม้อีหลีเด้อค่ะ
นี่ งาม
แหนงหน่อไม้เกิดจากต่อเกิดจากการของหน่อไม้ มาพี่น้อง ยังละทงเอาเด้อค่ะกันไม่หูดำประมาณสามกิโลไม่หูดำไปเอารถค่ะจะมาเอาหน่อไม้ต่อเพราะว่ามียกก่อเดียว อืม นี่ค่ะหนึ่งเนาะเพียงลมอีกค่ะ เห็นไหมเนาะพี่น้อง อืม กำลังงาม หัวจะเกิดครับเนี่ย อุ้ย สองนอค่ะมึงดูค่ะ ไปพี่น้องสอนนี่เนาะ นี่อยู่ มาเด้อค่ะ <laughs> นี่หูดำปัจจุบันมาหา พี่น้องเห็นน้องใหม่ปะ พี่น้องได้สมใจเนาะค่ะนี่หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งเนาะมึงนอนนี่ดูค่ะปุ่นนะ พี่น้องเห็นปะค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ เสริมก้อนนี้ออกก่อน เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคัก อืม อืม อืมงามปะค่ะ เออออกละถ้าไม่ต้องโดนเนาะปุ่นนะดูค่ะ นะพี่น้องปาดเลยนะค่ะนี่ โอ้ พี่น้อง ถ้าไม่ต้องโดนค่ะ ถ้าไม่ต้องโดนแบบนี้นะ ถือฝนละเพิ่นกับมาละมาเนี่ย อืมมึงดูค่ะปุ่นนะนอนนั่งดินคักเนี่ยเนาะค่ะ อืมมา โอ้ อืม สักมือหนึ่งล่ะมันต้องเกิดสักเสริมว่า โอ้ พี่น้อง น้องน้องค่ะเบิ่งอีกค่ะ นี่อีกนอนนึง ต้องไม่เกิดเลยเนี่ย อืม โอ้ นี่แหละขั้นก่อนนี่เกิดบอกแล้วว่ามันจะนอนไง เอาแก่กับเมื่อยแน่อยู่ค่ะเขาต้องใส่พลังเนาะพี่น้องแต่ว่าพูดถึงว่าเขาก็ มักค่ะบางส่วนเจ็ดสองเนาะนี่เห็นไหม ตัวเดียวกันเด้อค่ะพูดนะ ไปค่ะ
อืมงามเดินนี่
น้องงาม ว่าก็จะเป็นอะไรนี่ก็
แต่เต้า
ตาเต้างาม ก่อนนี้นะเพิ่นมักออกมาเป็นแบบตาเต้า
อืม
นี่น้องค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่ะ
ครับ อืม
อืมให้จังเลยเนาะ
เดี๋ยวมา ตัดครับพี่น้องเนาะนี่หายากครับ อยู่ในไหล
โอ้ย พลังแขนมันก็บ่คือแต่เก่าเนาะ คำนี่คำหน่อยมั้ง
น้อง นี่
ที่สองค่ะ
สอง
นี่พี่น้อง
นี่สองน้อง
พี่เนี่ย สี่ห้า
นี่พี่น้องสีน้องพุ่น
หนึ่งสองสามสี่พี่น้อง
นี่เราที่หาตะปูไหน
นั่นแหละเอาที่ ยังไง ลงไปตัดปลายเพิ่นมึงค่ะ
อืม
หนึ่งไปน้ำกันเนาะ โอ้ยโอ้ยนะมันแข็งเลยพี่เนี่ย สอง
นี่น้ำ
งามเนาะ
สอง
สาม สี่ค่ะ
นี่เราที่หา
นอนนั่นเป็นยังไงเนาะเบิ่ง
หามีที่หานี่
พอดีแล้วนี่
อ่าคุณเราที่หกเราเป็นไง
พุ่นพุ่นทางนั้นค่ะไปทางนั้นมาเนี่ย
สีเดียวกันเบิดพี่น้อง
เดียวกันหมดเนาะพุ่นโอ้โห จะมาเอาแก้กันแล้วนะ
เอ
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลืออยู่ฝั่งนั้นอีกค่ะเนาะง่ายเนาะเธอเนาะ
ไปครับ
ดูสีงามงามพี่น้องเออ
หมุนครับหมุนเข้าไปในครับพี่น้อง น้องงามบ่เด้อ
อืม
พูดครับ
พี่น้อง
ไปครับ
อืม นอกเกิดไหมที่เนี่ย อืม นอกเกิดไหนที่นั่น โอ้ย
น้ำก็ไหลครับพี่น้อง
น้ำก็ไหล ดอก ใส่กิน นอนหนึ่งค่ะ
ไป นี่พี่น้อง
สองนอกผมน้ำดูยาวหลัง ก่อนน้อยๆเนาะ
โอ้ ก่อนหน่อยดีดี
ก่อนน้อยแต่ว่ามันกับมีนอขี่นอหน่อยเนาะว่างามได้อ่อนดีพุ่นนะ
อืม
นี่ค่ะ
นี่พี่น้องลงไม่เขา
เกือบแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งนอค่ะ
นี่เรื่องแก่กันอีก
มาค่ะ สองนอ ห้องที่สาม เอาฝุ่น
คุณสี มาไป นี่
โอ้ย อืมค่ะ
อืมงามเลย
งามด้วยเนาะ
คุณครับ
แม่ที่เขาเคยเอา นอเพิ่น แต่น้อย หนึ่งลูกนะ
งามไหมเนาะ
นะคะ
อืม
ได้เยอะ ก่อขี้
เลี้ยงหมดเลยก็ได้ติดกับตานะครับ
อืม ถึงกับตาเลยดิค่ะ นิดเดียว เต็มเอา
อากาศเป็นสีบ่มีถอยพี่น้องวันนี้
ไข่นี่เนาะ มาห่อนหลายค่ะแต่ว่าก็บ่ดีอย่างหนึ่งย้ำบ่เด็ดเสริมบ่ได้เฮ็ดป่า ปลาแดดเดียวก็บ่ได้เฮ็ดละคันมันบ่เด็ด เพราะเขาตากธรรมชาตินะค่ะ ตากแดดธรรมชาติ อืม อ่อนอ่อนเด้อค่ะ ไม่นะนี่เกิดไหม ไม่ก็อ่อน บางเชือกก็ได้กินย้อนบ้างคนนะ แต่ว่าเขากินน้ำไม้อันนั้นก็ได้เนาะเนาะน้ำไม้เขาก็ได้เนาะ เที่ยวนั้นหามาบางเที่ยวก็ไม่ได้ขายดอกค่ะ เอาไว้พี่น้องกินน้ำ
ไว้เพื่อไปตัดแล้วบอกเขา เพื่อไปตัดบ่
ตัดนอนหนึ่ง
ว่าอยู่น้ำไม่เสียครับ
ตัดออกเรื่อยๆค่ะไม่อยากเป็นหลาย ไปค่ะ
ไปครับ
คุณน่ะเต็มแล้วต้นเนี่ย
สองเนาะ
สองโลครับพี่น้อง
ไปครับ พุ่นครับ นอนออกในใน ทุ่งมนพี่น้อง นี่อะไรครับ สามเนาะ
สองโลค่ะ
ไป
อืม นี่มาตื้มกันอยู่ดอกค่ะ มาปลานี่ลองเบิ่ง อย่างแบบว่าเป็นอ่อนดีดีดิมันเป็นนอน อืม อ่อนดี เล่นสิค่ะนะค่ะผลงานมื้อนี้พี่น้องเต็มกระตาคือเก่าค่ะน้องก็ได้น้องงามในอยู่นะเถอะเนาะเพราะว่าเขามาฟังก่อขี่นะค่ะแล้วก่อใหญ่กะเพิ่นเขาละมือหนาวก็ค่อยไปเนาะค่ะจะในคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะสมรักกันให้หูดำน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับ
สะสมฮักพี่น้องเด้อค่ะ